สวัสดีครับ ช่องสิบบัญญัติจัดไปเมื่อนี้ผมเดินทางมาบ้านโคกลามตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม เมื่อนี้กสิพาพี่พาน้อง มาเบิงอีกหนึ่งโคมครับผม ใกล้ๆคอกว่างหันละครับผม เดี๋ยว อันนี้ ถือว่าเป็นบามันแท้เลยครับผม หูสั่นปัญญัง เอาครับผม ที่ได้สัมภาษณ์เจ้าของงัวต่อไปครับ
เอา
เอาพอสวัสดีครับพอ
เอา
พอ
สะดวก
พ่อสะดวกบ้านโคกลามเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้มีโคมหนึ่งเนาะพอเนาะ
เออ ครับครับ
เอาพออีพอนำเสนอมาอีกโคมหนึ่งครับผมก็ถือว่าแดงดีครับผม เพิ่นกำลังเงียวอยู่ครับผม เอาพอ งัวแม่นี่ ได้ลูกจักโตแล้วพอเนี่ย
นี่ตัวสอง
นี่ตัวสองเด้
เออยุ่ง
ตัวสองเดี๋ยวเดี๋ยวให้ติดตามต่อไปครับผมเบิ่งแม่ก่อน แม่ก็ถือว่าหูสั่นเนาะพอเนาะ
หูสั่นแท้
หูหูสั่นมากๆเลยครับผมอ่ะ
ว่ามันแท้
อีพอว่าบามันแท้พะนะ <laughs> กันหูสั่นบามันแท้เนาะพอเนาะ
บ่ได้พา
ครับผม เอาสีแดงนี่ถือว่าจัด ชัดเจนมากเลยครับ แต่ว่า พ่นบ่ได้ล่างแน่บ่ทำความสะอาดปานใดเนาะว่าเนาะ
คอกมันตกปรกฝนตกเมื่อคืน
<laughs> ครับผม เอาบันท้ายหางครับผมหางลากดิน บันท้ายงวดดีครับผมตัวนี้ อืม ท่าทางการยืนก็ถือว่า ยืนยืนมีมิติมีความงามครับผม อืม
เอา
ด้านนี้อาจจะมืดอืมเอามาด้านพี่ อืม อืม
โอ้ยพูดไป
<laughs> เอาพอ บัดนี้ ได้ลูก ลูกนี่อายุเท่าไหร่พอ
สามเดือน
ลูกสามเดือนเนาะ
แม่น
ลูกนี่เฮาเซิ่งเอาเฮือเฮือเฮาซื้อมา
ซื้อทองมันมั่ง
โอ้ซื้อทองม่านมา
แม่น
ครับผม บัดนี้ได้ใบมาเนาะบ่ลูกมัน
บ่
เขาว่าจังไดเขาว่า
เขาว่าซีไว้
เขาก็ว่าเตะเขาว่าซีไหวเตะโอ้เอา
เออ เออลูกซีไว้
อันนี้ ผมก็ เอาเอาตามพอเนาะ
เออ
แมนบ่แมนจังถ้าเบิ่งว่ามันแมนบ่ขันลักษณะนี่ของซีไหว เพราะว่ามันบ่มีใบเนาะพอเนาะอืม เอาพอเดี๋ยว เอาไป
อ๋อ ให้กินนม
เอานี่แหละครับผม ลูกเพิ่นครับผม ตะวันหนังหนาดีเนาะพอเนาะหนังย่นเลย
โงนนี่ใส่ได้
ครับลูกถ้าแม่นตัวแม่น่าจะดีมากมากเลยเนาะ
อันนี้เป็นพองว่าได้
อันนี้อันนี้ ถือว่าเป็นงวดผูครับผมอืม ถือว่าท่าทางหรือว่าช่วงขาเนี่ย ดีมากงวดงวดน้อยตัวนี้งวดผูตัวนี้
สวยแท้ๆ
ครับผม <laughs> ที่พอว่าสวยแต่แท้ๆวะนะ อายุสามเดือนเนาะพ่อเนาะ
แมน
ครับผมโอ้หลังปูดเหลือเติดเลยหน้าตาดี แต่ว่าขันขันเบิ้งก็มีมีเข่าอยู่ดอก มีเข่าของ งัวดังเพิ่นอยู่ดอกครับผมเบิ่งท่าทางการยืนเนี่ยถือว่ามีสง่ามีมิติมีมีลูกเล่นนะพ่อเนาะงัวน้อยตัวเนี้ย
ห่วยงามแล้ว
โอ้ งามตาครับผมอืม ถ้าเป็นงัวแม่นี่ถือว่าสวยมากๆเลยครับผมอืม เอามาเบิ่งแม่ต่อไปว่าเออ เอาพอ มีเบอร์โทรอยู่ตัวเอาเบอร์โทรมานำบ่
เบอร์โทรย้ายไปใส่เลยที่นี่ย้ายจะผู้ถือโทรศัพท์
เออเออเออ เอาบานี้เดี๋ยว เปิดสู้พี่สู้น้องฟังได้อยู่ตัวพอเนาะ
ได้อยู่
ครับผม ราคากะสิ ห่อนแห้งสำไดน้อยพอบ่เนี่ยเออเอาพอ
เก้าสิบห้า
เปิด เปิดแม่ลูกเก้าสิบห้า
แมน
คือเก้าหมื่นหาเนาะพอเนาะ
เก้าหมื่นห้า
โอ้ มาหอดมาถึงกันเฮ้ว่าอยากเอาไปพัฒนาต่อกับพ่อเบ้ากันได้เยอะแน่เยอะตัวพอ
เออก็สิลดได้นิดหน่อย
ครับผมอีพอว่ากะสิลดได้เยอะละเออ ว่าจะคุยจากันอีหลีเออ เอาก็ถือว่า แดงดีครับผม งัวแม่นี่ก็ถือว่าเป็นตะเลี่ยงอีกแม่หนึ่งครับผมถือว่าหูสั่น เป็นงัว ขัดคันพูดถึงว่าคันอาหารอาหารเสริมเข้าไปเนาะพอเนาะ อันนี้เฮาสิเลี้ยงธรรมชาติอยู่เนาะบ้านเฮาเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติห้ำกับพ่มี
ครับผม ครับ
บ่ได้กินดินแต่หญ้า
<laughs> จินตหยา
เออ
<laughs> เออเอาวันนี้ลูกก็ยังอ้วนตูรูอยู่อืม เอาพอเดี๋ยวเอาเบอร์โทรต่อไปครับผมเอาเบอร์ พอเบอร์ใดก็พอ
ศูนย์ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
ศูนย์สองห้าแปด
ศูนย์สองห้าแปดครับผม จังใดกัดโทรมา พูดคุยกับพี่พอเบิงว่า จังใดครับผมผู้ใดอยากเอานำไปพัฒนาต่อครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ไว้แค่นี้นะครับผมโอ้พอ เดี๋ยวความความสูงของของว่าตัวนี้เท่าใดก็พอ
ร้อยเจ็ดสิบอยู่ดอก
แม่นบ่พอจะตัวเด้อเออ
นะ เอาวัดเบิ้งไงตัว
เออเอาพอเบิ่งดอก
บ่ขาดหกสิบ
อย่าว่าร้อยเจ็ดสิบพอพอย่างเข้าไปดอก
เดี๋ยว
พอความสูงเท่าไหร่ปกติ
เจ็ดสิบ
พอร้อยเจ็ดสิบเนาะ
แม่น
เอาพอเอาพอโยดเพิ่นว่าความสูงเพิ่นร้อย เจ็ดสิบ งัวนี่เท่าใดพอบัดนี้
หกสิบคือสิได้บ่ขาด
เอาขันเอาจังก็เอาย่างขึ้นแล้วก็หาสิบหาขึ้นแล้วครับผม
เอาเอานั่น บ่บ่ขาดหกสิบ
เอาเอาอีพอว่าหกสิบผมก็ว่าหาสิบหาแน่อยู่ดอก เอาครับผม ก็ถือว่าประมาณนี้ละ เฮาบ่มีอันนั้นเนาะพอเนาะ เอาครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ